การตรวจวัดคุณภาพและปริมาณของสารละลาย DNA โดยวิธีการวัดค่าการดูดกลืนแสง UV โดยเครื่องมือที่ใช้ได้แก่เครื่องสเปกโตรโฟโตมิเตอร์ ยี่ห้อ Nanodrop รุ่น ND 1000 ซึ่งประกอบด้วยชุดคอมพิวเตอร์สำหรับประมวลผล 1 ชุด และ Nanodrop สเปกโตรโฟโตมิเตอร์ 1 เครื่อง ข้อดีของเครื่อง Nanodrop คือใช้ปริมาณของสารละลายตัวอย่างเพียง 1-2 ไมโครลิตร ทำให้ง่ายและสะดวกกับการใช้งาน โดยนิยมใช้วัดตัวอย่างประเภท สารละลาย DNA RNA หรือโปรตีน ส่วนประกอบหลักของเครื่อง Nanodrop ได้แก่ Measurement Pedestal หรือแท่นวัดค่าตัวอย่าง โดยจะมีอยู่ 2 จุด บริเวณฐานล่างและปลายแขนของตัวเครื่อง ใช้ในการวางหยดสารละลายตัวอย่าง และวัดค่าการดูดกลืนแสง ส่วนประกอบถัดไปคือ Sampling Arm หรือแขนของเครื่อง ใช้ในการยกขึ้นลงของแท่นวัดตัวอย่าง เมื่อต้องการเริ่มต้นใช้งานเครื่อง ควรเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ให้พร้อม แล้วจึงเปิดใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ เมื่อเปิดคอมพิวเตอร์แล้ว ให้เลือกเปิดซอฟต์แวร์ ND 1000 เมื่อปรากฏหน้าต่างของโปรแกรมขึ้นมา ให้เลือกประเภทของโหมดที่ต้องการใช้งาน ซึ่งตัวอย่างของเราคือสารละลาย DNA จึงเลือกโหมด Nucleic Acid จากนั้นจะปรากฏข้อความให้เราตรวจสอบความสะอาดของแท่นวัดค่าตัวอย่าง โดยให้ทำการหยดน้ำกลั่นลงบนแท่นวัดค่าตัวอย่าง เมื่อหยดน้ำลงบนแท่นวัดค่าตัวอย่างบริเวณด้านล่างแล้ว ให้คลิกปุ่มโอเค เมื่อเครื่องทำการวัดค่าเสร็จแล้ว ให้ใช้กระดาษทิชชู่แบบไม่มีขุย ซับเบาๆ บริเวณแท่นวัดค่าตัวอย่าง ทั้งด้านล่างและด้านบน จากนั้นให้ทำการ set blank โดยหยดสารละลาย TE Buffer ลงบนแท่นวัดตัวอย่างด้านล่าง แล้วจึงคลิกปุ่ม blank เพื่อทำการ set blank ทำการเช็ด TE Buffer ออก โดยสามารถใช้กระดาษทิชชู่แผ่นเดิม เริ่มทำการวัดค่าตัวอย่าง โดยเลือก Sample Type เป็น DNA กรอกชื่อและรายละเอียดของตัวอย่างในช่อง Sample ID แล้วจึงเริ่มทำการวัดค่าตัวอย่าง เมื่อหยดสารละลายตัวอย่างลงบนแท่นวัดค่าแล้ว ให้คลิกที่ปุ่ม Measure เครื่องจึงจะเริ่มวัดค่าการดูดกลืนแสง UV ของตัวอย่าง จากนั้นซอฟต์แวร์จะแสดงผลเชิงคุณภาพและปริมาณของตัวอย่างในช่องข้อมูลทางด้านขวามือ เมื่อมีการเปลี่ยนตัวอย่าง ให้ทำการซับตัวอย่างเดิมออกจากแท่นวัดค่าทุกครั้งก่อนหยดตัวอย่างใหม่ สามารถคลิกที่ปุ่ม Show Report เพื่อดูข้อมูลสรุปผลทั้งหมดของตัวอย่างที่นำมาวัดค่า หลังจากใช้งานเสร็จแล้ว ให้ล้างแท่นวัดค่า ด้วยการกดวัดค่าน้ำกลั่น 2 รอบ ทำการซับแท่นวัดค่าให้แห้ง แล้วนำกระดาษทิชชู่แบบไม่มีขุย มารองระหว่างแท่นวัดค่าด้านบนและด้านล่าง ทำการปิดซอฟต์แวร์และเครื่องคอมพิวเตอร์ จากนั้นลงบันทึกการใช้งานเครื่องมือให้เรียบร้อย